อย่างที่ทราบนะครับ องค์การเภสัชกรรม เซ็นสัญญา ซื้อวัคซีนโมเดอร์นา จากตัวแทนของโมเดอร์นาในประเทศไทยก็คือ
ซิลิกฟาร์มา
ซื้อจากซิลิกฟาร์มาเป็นจำนวน ห้า ล้านโดส
ค่ะ
จะเริ่มส่งมอบไตรมาสสี่
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือปีนี้
ก็น่าจะเริ่มทยอยส่งตั้งแต่ตุลาได้แหละ
ตุลาพฤศจิกาธันวา
ตุลาปีนี้ ประมาณนั้น ห้า ล้าน แต่นี่ใน ห้า ล้านโดสโมเดอร์นาที่ได้มาเนี่ย มันถูกกระจายออกเป็นสองส่วน
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านโดส ถูกจัดสรรยอดไปที่สภากาชาดไทยกับอีกสองโรงพยาบาลของรัฐนั่นก็คือ
รามา
รามา ถ้าจะไม่ผิดรามากับศิริราช
ค่ะ
นะครับถ้าจะไม่ผิดนะ
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านโดสอีก สามจุดเก้า ล้านโดสนั้น เป็นยอดที่จัดไว้ให้
โรงพยาบาลเอกชน
โรงพยาบาลเอกชนที่รวมตัวกัน
จองเข้ามา
ขอซื้อในนามของสมาคมนะครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้ไอ้ยอดที่ชาวบ้านเขาจองซื้อผ่าน โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมันทะลุไปเก้าล้าน
ใช่ค่ะ
แต่ได้ยอดมาสามล้านเก้า
รอบแรกเนี่ยแค่สามล้านเก้ามันก็ยังไม่ครบไง
เมื่อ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 มันมันมันไม่พอกับยอดจองสิ่งที่ตามมาก็คือโรงพยาบาลเอกชนเขาก็เริ่มทยอยคืน เงินจองโมเดอร์นาให้กับ บรรดา
คนที่จองแล้วโอนตังมาที่เขาไม่ยอมอ่ะ
ลูกค้าทั้งหลาย
อืม
คนที่เขาจองเอาไว้จ่ายเงินไปแล้วเขาไม่ประสงค์ที่จะได้รับเงินคืน
เขาอยากได้วัคซีน
เขาอยากได้วัคซีนเขาอยากได้โมเดอร์นา
ใช่ค่ะ
ก็มีการตัดพ้อต่อว่ามากมายมหาศาล
อืม
โรงพยาบาลเอกชนบางโรง ก็พยายามจะชี้แจง
ค่ะ
ได้มาห้าล้าน ถูกตัดยอดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเหลือถึงเอกชนเหลือถึงเอกชน
เหลือสามล้านเก้าเอง
สาม สามจุดเก้า ล้านมันไม่พอแบ่งอยู่แล้ว
ใช่แล้วต้องมากระจายอืม
มันไม่พอแบ่งอยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็มีคำหนึ่งที่เขาเอ่ยกันออกมาก็คือ ใน หนึ่งจุดหนึ่ง นั้นปรากฏว่าล้านหนึ่งเนี่ยมันถูกกันยอดไปที่สภากาชาด
นี่แหละคือประเด็นร้อนไม่จบไม่สิ้น
นี่ก็คือประเด็นร้อน มันก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะ เอกชนเขาดีลของเขาอยู่ดีๆเขาวิ่งเจรจากับโมเดอร์นามาโดยตลอดพอถึงโค้งสุดท้ายได้มาละห้าล้าน สภากาชาดมาตัดยอดไปล้านหนึ่งหรือเปล่าแต่ที่จริงนะ
เออ
สภากาชาดก็ชี้แจงมาหลายรอบ
ใช่เขาบอกเขาจองของเขา
แต่แต่ก็ยังมีกระแสอยู่
ไม่จบอะประเด็นนี้ไม่จบว่าสภากาชาดไปปาดหน้าเค้กเขา
ดังนั้น ดังนั้น
ดังนั้นเราขอชี้แจงแล้วฟังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อสายไปที่คุณหมอพิชิตศิริวัลนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ฟังกันให้ชัดๆ ฟังกันให้เต็มๆ ฟังจากปากเลยดีกว่า
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพเท่าที่ทราบคุณหมอพิชิตนี่แหละเป็นคนดีลโมเดอร์นา
ว่าเป็นอย่างไร จะได้อธิบายได้อะ
เป็นคนดีลโมเดอร์นาเลย
ใช่แล้วไปกันที่คุณหมอพิชิตเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอฮะ
สวัสดีครับคุณดนัยสวัสดีครับคุณอมรรัตน์
ค่ะ
ครับครับครับคุณ คุณหมอเป็นคนที่ดีลอยู่กับโมเดอร์นามาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคุณหมอ
ครับก็ก็ทางสภากาชาดไทยก็มอบหมายผมไปช่วยท่านกฤษฎาบุญราชเนี่ยติดต่อจัดหาวัคซีนจากไฟเซอร์โมเดอร์นาและก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันครับ
อ๋อครับ
อ๋อ
ไปดีลสองยี่ห้อก็คือโมเดอร์นากับ เจ แอนด์ เจ นะฮะสองสองสองยี่ห้อด้วยกันนะครับ
ครับ จากทางอเมริกาครับครับ
ครับครับครับคุณหมอครับคุณหมอเริ่มไปติดต่อกับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วก็โมเดอร์นาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นสักนิดสิครับ
โมเดอร์นา
ครับก็ตั้งแต่เดือนเมษายนเลยนะครับ ก่อนถึงเราก็ได้ติดต่อขอความช่วยเหลือช่องทางการติดต่อจากทั้งทาง สถานทูตสหรัฐทางอะไรต่างๆและช่องทางอื่นๆในที่สุดเราก็เริ่มการติดต่อกับซิลิกนะครับซึ่งเริ่มติดต่อครั้งแรกจริงๆตอนนั้นซิลิกเนี่ยยังไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นเป็นผู้แทนจำหน่ายแต่ผู้เดียวในประเทศไทยด้วยซ้ำไป
อ๋อ
นะครับ
อ๋
เหรอครับ
ครับแล้วก็ก็ติดต่อกันมาเราก็แจ้งเลยว่าทางกาชาดเนี่ยตอนแรกเราบอกว่าเราขอห้าล้านเลยนะปีนี้นะครับนะแล้วก็ปีหน้าอีกนะครับอีกห้าล้านนะครับ
อ อืมค่ะ
ซิลิกเขาไปสำรวจกับทางทางโรงพยาบาลเอกชนทางซิลิกนะครับส่งเป็นทางซิลิกสำรวจเนี่ยเขาก็ได้ตัวเลขว่าเอกชนต้องการตอนนั้นนะสัก สองจุดสี่ ล้านนะครับนะเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีเดลต้าระบาดนะครับนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนก็ยังยังคิดว่าเราเอาอยู่อะไรเงี้ยนะครับครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเอ่อเอ่อแต่เราจองเนี่ยครับห้าล้านระบุไปห้าล้านทางซิลิกก็
ครับ ครับ
ก็เลยไปแจ้งองค์การเภสัชซึ่งต่อมาองค์การเภสัชก็ติดต่อให้ให้โรงพยาบาลเอกชนจองกันเนี่ยก็มีคนจองมากขึ้นเพราะเริ่มมีการแพร่ระบาดนะครับ
ครับ โอเคครับครับครับ
เขาบอก ให้กาชาดอย่างนี้ครับ
ครับครับคุณหมอครับขอย้อนนิดนึงนะคุณหมอเริ่มเจรจากับทางสองเจ้านั้นตั้งแต่เมษายนติดต่อมันทุกช่องทางที่สามารถติดต่อได้เช่นสถานทูตสหรัฐในประเทศไทยเช่นช่องทางอื่นๆอีกมากมายแต่ในที่สุดก็ได้เจรจาโดยตรงกับเซลิกฟาร์มาด้วย
ซิลิก ไม่
ได้เจรจากับเซลิกตั้งแต่ตอนที่เซลิกยังไม่ได้เป็นตัวแทนแต่ผู้เดียวในประเทศไทยของทางโมเดอร์นาใช่ไหมฮะ
ครับครับคือใกล้เคียงกันเลยนะครับใกล้เคียงกับที่เขาจะประกาศว่าเขาเป็นผู้แทนของโมเดอร์นาใช่ครับ
โอเค
อืม
ตรงนี้แปลกใจอยู่นิดนึง ตอนนั้นเนี่ยเซลิกยังไม่ได้เป็นตัวแทนของโมเดอร์นาเรา ไปเจรจากับเซลิกทำไมล่ะคุณหมอยังแปลกใจอยู่
เอ่อในประเทศไทยครับ
อ๋อในประเทศไทยใช่ใช่ใช่
แต่ ผู้แทนประเทศอื่นไปหมดแล้วแต่ในประเทศไทยเขาเพิ่งมาประกาศเขาเพิ่งมาแถลงว่าเขาหลังจากที่เราคุยกันแล้วนะครับ
อ๋อครับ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 
อืม
เราทราบแล้วผู้แทนครับ
ซิลิก ฮะอ๋อที่เราเลือกคุยกับซิลิกเพราะว่าซิลิกเนี่ยเขาเป็นตัวแทนโมเดอร์นาในประเทศอื่นๆอยู่แล้วว่ากันอย่างนั้นเถอะอืม
ใช่ครับ
อ๋อครับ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 
ครับ
ช่องทางที่ดูจะสำเร็จผลที่สุดนะบรรลุเป้าหมายที่สุดเห็นจะเป็นช่องทางซิลิกที่เราไปคุยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับ ตกลงตกลงที่มีโรงพยาบาลเอกชนบางโรงนะ ไปกล่าวอ้างว่าเขาเนี่ย
ครับ
เป็นคนดีลอยู่กับโมเดอร์นาตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรก
ดีลตั้งแต่โมเดอร์นาสหรัฐดีลตั้งแต่โมเดอร์นาอเมริกาไล่เรื่อยมาจนกระทั่งถึงโมเดอร์นาในประเทศไทยตกลงเป็นข้อเท็จจริงไหมใครดีลใครก่อน
ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าทางมีใครอื่นติดต่อกับซิลิกหรือโมเดอร์นาบ้างแล้วติดต่อเมื่อไหร่แต่ทางกาชาดเนี่ยเริ่มเริ่มตั้งแต่เมษายนครับ
ครับ ครับครับครับ ในที่ในจังหวะเมษาต่อเนื่องถึงพฤษภาทางเซลิกเขาก็บอกว่าขณะที่เขารับทราบและความต้องการของสภากาชาดห้าล้านโดสสำหรับปีนี้นะฮะและขณะเดียวกันเขาก็ไปสำรวจไปสำรวจความต้องการของโรงพยาบาลเอกชนด้วยพบว่ามีความต้องการ สองจุดสี่ ล้าน เอ่อพอทราบไหมครับว่าทางซีกของโรงพยาบาลเอกชนที่ดีลอยู่กับเซลิกเขาดีลกันตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงฮะ
ครับ เอ่อ ผมผมไม่ทราบไม่ทราบรายละเอียดว่าเขาเริ่มดีลตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
ครับครับ
แต่พอพอได้ตัวเลขอย่างนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เลยไปสรุปแล้วก็แจ้งกับทางสำนักงานใหญ่ว่า
ครับ
เอ่อจะให้กาชาดหนึ่งล้านแล้วก็ทางโรงพยาบาลเอกชนผ่านองค์การเภสัชเนี่ยนะครับอีกสี่ล้านนะครับ
อ๋อฮะ
อันคือลดลดจากที่กาชาดเนี่ยขอห้าล้านเนี่ยมาเหลือหนึ่งล้าน
ฮะ
นะครับนะครับก็ก็มาสรุปกันอีกทีประชุมแล้วก็ยืนยันเอาหนึ่งล้านนี่เราจองเลยถ้าอย่างนั้นจากเดิมที่เราพูดวาจาไว้ว่าห้าล้านนะครับพอมาประชุมเราก็บอกเขาล้านแล้วก็เอาหนึ่งล้านจองเลยสำหรับปี
ครับ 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 โอเค ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะ ตอนที่คุยกันตั้งแต่เมษาเรื่อยมาจนมาได้ดีลกับซิลิกเนี่ย จนมาเคาะตัวเลขที่หนึ่งล้าน ตอนนั้นมันเป็นช่วงเดือนไหนอะคะ ที่มาเคาะจบว่าเขาจะให้เราแค่หนึ่งล้านจากที่ขอไปห้าล้าน
เอ่อพฤษภาครับแต่เขา
อ๋อพฤษภา
อ๋อ
อืม
พฤษภาใช่ครับแล้วเขาก็บอกว่าปีนี้เราได้หนึ่งล้านก่อนนะแล้วปีหน้าก็เราจะเจาะให้เราให้กาชาดอีกห้าล้านนะครับ
ค่ะ
โดยตอนแรกเนี่ยเราก็บอกว่าตกลงว่าหนึ่งล้านที่จะได้ปีนี้เราขอทำสัญญาตรงกับซิลิกเลยได้ไหมนะครับเขาก็บอกว่าสำหรับซิลิกเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขาใช้ระบบหนึ่งประเทศหนึ่งสัญญา
ฮะ ครับ
คือขายรัฐบาลเท่านั้นนะครับเขาต้อง
อืม
เราก็ให้ข้อมูลเขาว่าเออกาชาดเรามีวัตถุประสงค์เพื่อผู้เปราะบางอย่างนี้อะไรนี่แหละครับเขาก็ทำเรื่องไปสำนักงานใหญ่
ครับ ครับ
นะครับสุดท้ายสุดท้ายเนี่ยออกมาตอนเนี้ย ทางสำนักงานใหญ่เขาเนี่ยบอกว่าถ้าล็อตต่อไปนะครับ ของปีหน้าเนี่ยกาชาดก็จะทำสัญญาตรงกับซิลิกได้โดยไม่ต้องผ่านองค์การเภสัช
โอ
จะเป็น้จะเป็นเรียกว่าจะเป็นประเทศแรกในโลกนะครับที่ก็จะขายกับหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่รัฐบาลนะครับ
ครับ โอ้ครับครับ
ที่เขาแจ้งผม ครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านรองงั้นรบกวนถามนิดนึงในห่วงเวลาจังหวะนั้นเนี่ยมันมีช่วงอันนึงที่รัฐบาลประกาศว่าใครที่มีสิทธิ์ในการที่จะนำเข้าวัคซีนได้เราได้ประกาศตรงนั้นออกมาหรือยังคะในส่วนของสภากาชาดอยู่ในฤทธิ์ตรงประกาศนั้นด้วยไหมคะ
ครับตอนนั้นเนี่ยที่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งในการดำเนินการในช่วงแรกก็คือเรายังไม่มีประกาศตรงนั้นนะครับ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยวัคซีนทางเลือก
ค่ะ
มียังไม่มีประกาศว่าห้าหน่วยงานซึ่งรวมถึงสภากาชาดนะครับ จะให้เร่งนำเข้าวัคซีนประกาศสบคฉบับนั้นมาออกเอาเมื่อวันที่แปดมิถุนายนนะครับนะ
อ๋อมาออกทีหลังแล้วล่ะ
อ๋อมาหลังกว่าไงว่าสภากาชาดมีสิทธิ์ในการซื้อได้
มาทีหลังแล้วล่ะมาทีหลังแล้วล่ะดังนั้น
เพราะฉะนั้นการจะทำการติดต่อในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ทำเงียบๆนะครับแล้วพอเริ่มติดต่อเขาก็ให้เราเซ็นสัญญารักษาความลับด้วยเลยนะครับครับงั้นเรา
อืม โอ้ครับครับครับ
ยังก็ สบคด้วยเราก็ค่อยทำดำเนินการเตรียมการไปครับ
อืมเตรียมอย่างเงียบๆอืม
ครับครับ จาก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 ช่วงที่ตกลงกันเสร็จสรรพเรียบร้อยหนึ่งล้านกับสี่ล้านนะนะฮะ ตกลงกันตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาแต่ทำไมกระบวนการเซ็นสัญญามันถึงลากมาจนกระทั่งถึงกรกฎาฮะทำไมมันนานจัง
ครับ ก็อย่างอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับสำหรับล็อตแรกเนี่ยทางสิริก็แจ้งเลยว่าสภากาชาดไทยเนี่ยล็อตแรกเนี่ยยังยังทำสัญญาเองโดยตรงไม่ได้ยังต้องผ่านการเภสัชนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับส่วนรายละเอียดว่าเออทำไมขั้นตอนเป็นอย่างไรถึงถึงเอ่อสัญญา การดำเนินการต่อรองสัญญาหรืออะไรเงี้ยผมว่าต้องต้องคงต้องเป็นทางเรื่องของทางองค์การเภสัชนะครับ
โอเคเข้าใจเข้าใจ
อืม
ทำไมจาก พฤษภาจึงจะลงนามกันได้จริงๆกรกฎาก็คงต้องไปถามทางองค์การเภสัชกรรม
ติดตรงไหน
เดียวกันอย่างไรทำไมขั้นตอนมันยาวเหลือเกินอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ
อืม
แต่ในที่สุดเขาจะเริ่มส่งมอบเนี่ยทยอยส่งมอบตั้งแต่เดือนไหนคุณหมอ
มีกำหนดเดือนไหมคะหรือกำหนดแค่ไตรมาสคะ
กำหนดไตรมาสครับกำหนดเป็นไตรมาสแล้วก็
อืม
ส่วนใหญ่จะมอบในไตรมาสสี่แล้วก็จะมีส่วนเล็กมอบในในไตรมาสหนึ่งของปีหน้าครับ
โอ้เหรอฮะมันมีบางส่วนนิดหน่อยที่แลบไปถึง
อืม ไตรมาสหนึ่งปีหกห้า
ต้นปีหน้านะฮะคุณหมอ
ใช่ครับ
อืมจะแลบไปเยอะไหมคุณหมอจากห้าล้านจะแลบไปเยอะไหม
อืมก็น่าจะเป็นหลักล้านนะครับแต่ว่าก็ไม่ทราบนะครับครับว่า
โอ้โห แส แสดงว่าในห้าล้านที่เซ็นเที่ยวนี้โมเดอร์นาไม่สามารถส่งมอบครบทั้ง
ครับ
ห้าล้าน
ห้าล้านภายในสิ้นปีนี้สิครับมันจะหลุดถึงต้นปีหน้าอีกประมาณสักล้านหนึ่งถึงสองล้านประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ที่
จะแลบออกไปสักสองล้านได้ไหมคุณหมอ
เอ่อ ก็ประมาณนั้นนะ ที่ที่ได้รับแจ้งประมาณนั้นนะครับ
โอ้แสดงว่าส่ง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 มอบปีนี้ได้แค่สามล้านจากห้าล้านเท่านั้นนะคุณหมอ
ครับ
โมเดอร์นานะอืม
ก็ก็ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
โอ้ครับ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 
ครับ
แต่ว่าปีหน้าเราจะเซ็นตรงได้แล้วนะคุณหมออืม
ใช่ครับครับ
ก็คงไม่ช้าแล้วล่ะคราวนี้ก็คงจะเร็วทีนี้ทีนี้การเซ็นสำหรับห้าล้านในปีหน้านั้นมันเป็นมันจะเป็นวัคซีนโมเดอร์นาเอ่อเอ่อรุ่นสองหรือเปล่าคุณหมอจะเป็น gen ใหม่ไหมที่ที่ที่มันสามารถสู้กับตัวกลายพันธุ์ได้ได้เก่งขึ้นนะนะ
ใช่ครับใช่เป็นเป็น new generation ที่ครอบคลุมพวกเชื้อกลายพันธุ์ครับ
โอ
อืม้ ของของแผนปีหน้าเราจะซื้ออีกเก้าล้านหรือเราซื้ออีกแค่ห้าล้านคะ
อ๋อคือคืออย่างนี้ครับทางกาชาดเนี่ยเราก็ล็อกไว้ก่อนเลยเพราะรู้ว่าถ้าไม่ล็อกไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะเจรจายากนะครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ล็อกไว้ของปีหน้าเนี่ยห้าล้านนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสูงที่สุดแล้วเนี่ยเอ่อจะจะจะสามารถทำสัญญาได้เอ่อจริง
เท่าไหร่
นะครับทางสภากาชาดเนี่ยสภากาชาดก็ต้องมา
โอเค ครับ ครับ
ว่าได้รับตอบรับจาก
ครับ ครับ
แค่ไหนอยากให้กาชาดซื้อแค่ไหน
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะอืม
ครับครับคำถามสุดท้ายครับคุณหมอถามตรงๆ หมอบุญจากธนบุรี
ครับ
เขาบอกว่าเขาดิวจบแล้ว สภากาชาดมาขอแบ่ง หนึ่งล้านก็ต้องก็ต้องให้เพราะเป็นสภากาชาดจริงไม่จริง
อืมไม่จริงครับเออ
ไม่จริงนะ โอเค
อืมคุณหมอดิวมาโดยตรงตั้งแต่แรกนะ
ครับ
โอเคโอเค
ถ้าฟังเมื่อสักครู่ถูกไหมคะ อืม
เอาละครับต้องกราบขอบพระคุณมากครับคุณหมอพิชิตครับขอบพระคุณมาก
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ค่ะ คุณหมอพิชิตศิริวัลรองผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์นะคะ สภากาชาดไทย เอาพูดง่ายๆนะคะ คุณหมอพิชิตเนี่ยแหละเป็นคนที่ดิวกับโมเดอร์นาตั้งแต่แรก